โอ้โหได้แล้วนะครับผมโอ้โห นี่เปิดซีแล้วนะครับผม โอ้โหนี่นะครับ โอ้โหเบ็ดงอเลยเนี่ย
โอ้ปลาชะโดปลาชะโด
โอ้อยู่หึงได้ต้องว่าชอบมาหือ ไม่ใหญ่ได้ไงเนี่ยพี่บ้าน อันไหนใหญ่กว่าเนี่ยถ้าเทียบกันแล้ว
อันนี้ต้องใช้เวลาหลายปีนะเนี่ย
ตามมาแล้วครับผมหนึ่งแต้มนะครับ นี่นะครับผมวันนี้เรามาตกปลากันนะครับผมก็เช่นเคยนะครับผมก็มาถ่ายเก็บบรรยากาศเฉยๆนะครับผมไม่ได้มาตกปลากับเขานะครับผมก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับว่าใครจะได้ปลาเยอะที่สุดนะครับครับฝีมือ
อืม
นี่ฝีมือนะครับผม
อันนี้ฟิตตีน
<laughs> โอ้โห ใหญ่อยู่นะครับผม โอ้โหได้แล้วนะครับผมโอ้โห ว้าว โอ้โห นี่เปิดซีแล้วนะครับผม โอ้โห พี่บาสนี่คือวิธีการอะไรคือกระชากใช่ไหม
กระชากใจสาว
อ๋อโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับลูกพี่ผม
ว่าจะมอปลาบอกมีอะไรด้วย
ก็ตอนนี้ก็พี่บ้านน้ำอยู่นะครับผมได้มา2ตัวแล้วนะครับผมที่เหลือนี่ยังไม่ได้กันเลยนะครับผม นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับวันนี้อากาศดีมากเลยนะครับผมก็ไม่ได้หนาวมากไม่ร้อนมากนะครับแดดก็พอดีพอดีนะครับผมดูดิ บรรยากาศดีนะครับผม ฝั่งนู้นได้ตะภาพนะครับผมโอ้โหมาเหนือกว่านะครับ ตัวความหวังของเรานะครับผมความหวังหนึ่งเดียวใน กลุ่มนะครับ <laughs> นี่ดี โอ้โห โอ้โหได้ปลาแล้วนะครับผม ลูกศิษย์ผมเองนะครับตั้งแต่ผมวางมือก็นี่เลยนะครับผมลูกศิษย์ชั้นดี วิธีการกระชากนะครับผม วิธีการกระชากที่ถูกต้องนะครับ โอ้โห เอาแรงมาจากไหนเนี่ยแสดงว่าเมื่อคืนไม่ได้ทำการบ้านแน่เลย ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนสถานที่กันนะครับผม เดี๋ยว เดินไปนะครับ เร็วๆลูกศิษย์ นี่นะครับ โอ้โหเบ็ดงอเลยเนี่ย เดี๋ยวดูกันนะครับผม โอ้โหนี่ตัวความหวังเลยนะครับผมโอ้โห
โอ้ โอ้ปลาชะโดปลาชะโด
โอ้อยู่หึงได้ต้องว่าชอบมาหือ
ปลาดุกไง
ปลาชะโดปลาชะโด
นี่นะครับผมฝีมือนะครับ
โอ้ปลาดุกคือสิ
คนนี้ได้แต่ยืนมองนะครับผมเฮ้ย
เรือนะก็เดือนะ
โอ้โหไม่ใหญ่ได้ไงเนี่ยพี่บ้าน โอ้โห นี่ โอ้สุดยอดเลยนะครับ
เนี่ยมาเทียบกันนะครับ
โอ้โห อันไหนใหญ่กว่าเนี่ยถ้าเทียบกันแล้ว
อันนี้ต้องใช้เวลาหลายปีนะเนี่ย
สุดยอดเลยนะครับผมนี่นะครับฝีมือนะครับผม เนี่ยสงสัยต้องสอนพี่บาสแล้วเนี่ย
เยอะเลย
พี่บาสต้องดูเนี่ย เว้ยเว้ยโอ้โหทิ้งเลยเหรอพอไม่ได้ปลานี่ทิ้งเลย เครียดเลยโยนเบ็ดทิ้งเลยนะครับผม ตามมาแล้วครับผม1แต้มนะครับ นี่แต่อันนี้นี่โอ้โห
ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน
มาช้าแต่มานะครับผมโอ้โหดูดิ
ต่อให้ก่อน
อะไรช่วงนี้มันโยงอ่ะ นี่นะครับผมได้อยู่นะครับ
ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน
ต้องเอาใหญ่กว่านี้นะช้าแต่มานะครับอ่ะโอ้โหไม่ธรรมดานะครับผม นี่พี่วะ โอ้โหมีลูกศิษย์เยอะนะเนี่ย ดูเดี๋ยวดูปลานะครับ โอ้โหมาแป๊บเดียวเดี๋ยวได้เยอะนะครับเนี่ยเดี๋ยวดิ โอ้โหอันนี้งอยเลยนะครับผมไม่รู้ว่าอะไร อ๋อยังหมด เอาจริงดิ เอาเพิ่งได้ไปเมื่อกี้เนี่ยนะ โอ้โห
ไอ้ไซส์10 ตัวโล
โอ้อันนี้ตัวใหญ่นะเนี่ยนี่ใหญ่สุดแล้วนะเนี่ย โอ้โห มาช้าแต่มานะครับหน่อยเอาหน่อย เขาได้แต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ได้ตัวเล็กไม่เอานะ ดูนะครับผมน้ำก็ นิ่งๆนะครับผม เมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้นไม่ค่อยได้นะครับมาฝั่งนี้ก็ได้กันหลายคนเลยนะครับผมนี่เราก็กำลังเดินออกไปแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่อื่นอีกนะครับผมตอนนี้ที่นี่ก็พอก่อนนะครับ เมื่อกี้นะครับก็พี่นัทได้ปลาตัวใหญ่มากนะแต่ไม่ทัน ได้ถ่ายนะครับไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวจะตัด ภาพจากไลฟ์สดมาให้ดูนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
เอออะไรสวยสวยไม่ดิ้นเลยนี่หว่า
โห โอ้ย
แทน
โอ้โห
ไลฟ์สดอยู่ป่ะ
ไลฟ์สดอยู่เนี่ย ผมก็อยากถ่ายวิดีโอด้วยเนี่ยแต่มาไลฟ์สดเนี่ย
ผู้บ่าวหากินมาเด้อ
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ อย่าให้หลุดนะอย่าให้หลุดนะ นี่นะครับผม ไม่เสียชาติเกิดเลยนะครับผมเกิดเป็นคนอาข่าก็อย่างนี้แหละ โอ้อันนี้ไปโอ้โห โอ้ยก็เดี๋ยวจะเนี่ยครับพี่ว่าจะพูดกันเดี๋ยวนะ เอาคืองั้นเนาะ เบ้า โอ้โหนี่นะครับ ฝีมือนะครับฝีมือโอ้โห เฮ้ยไลฟ์สดอยู่โอ้โหนี่นะครับตัวใหญ่นะ
แค่จะวัดไซส์เฉย
อ๋อ ไม่ธรรมดานะครับผมโอ้โห
ๆมีอยู่นี่หว่าเอ้ย
นี่คือตัวใหญ่สุดในวันนี้แล้วนะครับผมถ้าใครทำลายสถิติได้ก็
อ๋อถ้าอยู่อีกทีก็ได้ดีกว่านี้นะ
นี่
เอาพี่บ้านอันนี้
พอได้แล้วก็คุยนะครับผมคุยเก่งนะครับผม นี่
นิดเดียวอ่ะ
คน
โอ้จริงๆแล้วถ้าผลนี่จบเลยอะ
นี่นะครับผมคนที่ โชว์ฝีมือนี่ครับอันนี้คืออาจารย์นะครับผมไม่เสียนะที่สอนลูกศิษย์เป็นอย่างดีนะครับ2 ปี ระยะเวลา2 ปีที่สอนนะครับได้อยู่นะ
啊，那这几个来的，几个的。
ทางก็ลำบากนิดนึงหน่อยนะครับผมก็ เดินแซะข้างๆไปนะครับผม บรรยากาศดีนะครับวันนี้ก็เก็บผักก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็กลับไปที่สถานที่ประจำของเรานะครับผมตอนนี้เก็บผักแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ผัก ขึ้นตามธรรมชาติของเกาหลีนะครับก็จะขึ้นตามธรรมชาตินะเก็บกินได้นะครับเพราะว่า ไม่มีสารเคมีนะครับ ปลอดภัย 100% นะครับผม ใช่ไหม
ใช่ใช่ช่วยไปกินเลยอร่อยด้วยนะอร่อยด้วยนะ
นี่ครับผม ทำประกาศดองได้นะครับอันนี้อร่อยนะครับ ขึ้นตามธรรมชาติเลยนะไม่มีสารเคมีปนเปื้อนนะครับผมนี่ก็เก็บผักเสร็จแล้วนะครับผมก็ กลับกันแล้วนะครับเดี๋ยวไปต่อกันโอ้โห ก็เก็บผักเสร็จแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ประจำของเรานะครับผมก็มี พวกผู้หญิงไปรอที่นั่นแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับผมตอนนี้เราก็กลับมาจากที่ตบไปดึงปลาเมื่อกี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ประจำของเรานะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีของกินอะไรบ้างนะครับไหนละปลาที่ได้เมื่อกี้ โอ้โหนี่นะครับ ปลาที่ได้เมื่อกี้นะครับอันนี้ก็คือฝีมือพี่ชัยนะครับผมตัวนี้นะครับผม โอ้ไม่มีนะครับเดี๋ยวได้กลับบ้านกันนะครับผม วันนี้พี่บ้าน ไม่ได้โชว์ฝีมือเลยนะครับผม
นี่ ไม่เป็นไม่มีฝี
โอ้ อันนี้ก็แผนกกินนะครับผมอันนี้ก็
นี่ผัก
ไปที่ไหนก็มีของกินตลอดนะครับถ้าใครที่
เจ๊
เจอพี่สาวผมแล้ว
ไม่ใช่กระทะควายด้วย
อ๋อนี่เชฟกระทะควายเหรอ ใครที่เจอพี่สาวผมแล้วไม่มีของกินนะครับสามารถไปล้วงกระเป๋าแล้วก็หยิบกินได้เลยนะครับผม อันนี้ก็แผนกย่างนะครับผม อากาศดีนะครับที่นี่ก็เมื่อกี้เราก็กลับมาจากที่ดึงปลาเมื่อกี้นะครับผมก็มาย่างกินกันที่นี่ต่อนะครับอร่อยไหมพี่นิด
因为露出有这样的，
冷手了。
在有啊。
ถ่ายวิดีโอ อร่อยไหม ไหนยิ้มสิ นี่ไม่เยอะแล้ว เอาได้ไก่ป่าด้วยเหรอพี่นัน
ได้
โอ้โหมีไก่ป่าด้วย นี่ครับผมไก่ป่า อันนี้ก็ได้ปลาอยู่นะครับ2 นิ้ว นี่ก็พี่ตูนนะครับผมพี่ตูนบริสแลมเพิ่งไปวิ่งกลับมาเมื่อกี้นะครับผม พี่บาส
อะไรเหรอ
เอาปลาให้หน่อย
ไม่ใช่ อันนี้เหรอฉันแย่
มีไข่ด้วยนะครับผมเนี่ยโอ้โห ย่างน่ากินมากเลยครับทุกคน ดูนะครับที่ได้มาเมื่อกี้นะครับผม นี่เรามีพื้นที่ปลูกผักกันด้วยนะครับผมนี่นะ ไม่ธรรมดานะครับผม ปลูกอย่างดีเลยนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับผมโดยรอบนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเตะบอลแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายเลย